สวัสดีครับทุกท่านนะครับ วันนี้เราก็พาทุกท่านมาดูตัวนี้นะครับ เป็น power supply ขนาด ยี่สิบสี่ โวลต์นะครับ ตัวนี้เราเป็นรุ่นพันวัตต์ ยี่สิบสี่ โวลต์นะครับ ตัวนี้สามารถปรับได้ตั้งแต่ศูนย์ถึง สี่สิบแปด นะครับ แต่เราปรับไปให้ไว้นะครับ สี่สิบ อ่า ยี่สิบสี่ โวลต์ก็เป็น ยี่สิบสี่ นะครับ สั่ง สิบสอง เราก็ตั้งเป็น สิบสอง ไปนะครับ สั่ง ยี่สิบสี่ ก็เป็น ยี่สิบสี่ สามสิบหก ก็ สามสิบหก สี่สิบแปด เราก็ตั้ง สี่สิบแปด นะครับ ตัวนี้สามารถไปปรับตั้งได้นะครับ แต่ห้ามไปปรับโดยที่ไม่มีความรู้นะครับ เพราะว่าตัวนี้ช็อตนะครับ ตัวปริ้นตัววงจรแผ่นวงจรนี่นะครับ ถ้าไปโดนแย่เข้าไปด้านในนะครับ มีไฟรั่วนะครับ พอ switching ก็คือ switching นะครับ จะมีไฟรั่วอยู่แล้วนะครับ เราต้องต่อสายดินด้วยนะครับ แต่ถ้าเราไม่ต่อสายดินก็ได้นะครับ แต่เพื่อความมั่นใจก็ต้องต่อสายดินไว้นะครับ เพื่อกันไฟฟ้าลัดวงจรนะครับ ตามมาตรฐานนะครับ ตัวนี้ขั้วไฟเข้านะครับ จะมีเห็นมี แอล เอ็น นะครับนี่นะครับ แอล เอ็น แล้วก็ ground นะครับ ตัวนี้เป็นเครื่องหมายสายดินนะครับ แล้วก็ V ลบ V ลบ V ลบ แล้วก็ V บวก V บวก V บวกนะครับ แล้วก็ V adjust นะครับ V adjust ตัวนี้ adjust เป็นตัวตั้งไฟนะครับ เวลาตั้งอย่าใช้ไขควงใหญ่นะครับ ใช้ไขควงวัดไฟขนาดเล็กนะครับ แล้วก็ต้องให้เป็นผู้เชี่ยวชาญในการตั้งเป็นคนตั้งนะครับ ต้องเป็นช่างนะครับ ท่านตั้งได้นะครับ แต่ถ้าตัวนี้หลุดมาหมดประกันนะครับ เราไม่รับประกันนะครับ เวลาใช้งานนะครับ เราก็ต่อสายเข้าไปนะครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็สายอื่นที่ว่าเห็นว่ามันมีสามเส้น สามชุดนะครับ ลบสามบวกสามนะครับ V ลบสามชุด V บวกสามชุดนะครับ สาเหตุที่ต้องเป็นอย่างนี้เพราะว่าเราจะได้ต่อสายเส้นเล็กๆนะครับ สายเล็กๆแบบนี้นะครับ ออกมาออกมาออกมาแล้วมารวมกัน สายจะได้อ่อนนะครับ สายจะได้อ่อน เพราะถ้าเราต่อสายแบบเส้นใหญ่เส้นเดียวมันจะแข็งนะครับ ก็สวิตชิ่งมันน้ำหนักไม่มากนะครับ ตัวนี้น้ำหนักประมาณกิโลถึงกิโลป่ะหรือประมาณหนึ่งกิโลนะครับ ก็ถ้าเราต่อออกมาเสร็จเรียบร้อยนะครับ เราก็ปลายสายมารวมกันนะครับ แล้วก็ไปใช้งานนะครับ ตัวนี้สายี่สิบแอมป์ก็ต่อเป็นสามเส้นลงมาเส้นละแปดแอมป์หรือว่าเจ็ดแอมป์อะไรประมาณนั้น เส้นขนาดสาย สองจุดห้า นะครับ สาย สองจุดห้า ดึงออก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 มารวมเอาไปใช้นะครับ ตรงนี้เราเอามาให้ดูนะครับ ถึงการใช้งานนะครับ ประสิทธิภาพ และก็ความสวยงามนะครับ เดี๋ยวเราลองเสียบไฟตรงนี้เราตั้งไว้แล้วนะครับ เสียบไฟนะครับ เสียบไฟไฟก็ติด ตัวนี้เดี๋ยวเราจะมาทดสอบตัวมอเตอร์นะครับ ขนาดนี้ให้ดูนะครับ การต่อสาย เราก็ควรจะต่อไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเราต่อไว้ก่อน นะครับเราค่อยเสียบไฟ มันจะดีกว่านะครับ ตรงนี้มีไฟอยู่นะครับ ต่อสายไว้ก่อน เราก็ใช้ ไขควงขันสายไฟนี่ต้องปอกสายใหม่นะครับปอกสายใหม่ๆหรือว่าถ้ามีหางปลาก็ใช้หางปลา ขันตอกสายออกมาจะดีมากนะครับ เพราะว่าเราใส่ให้ เทสให้ดูนะครับเราไม่ควรจะเสียบไฟหรือว่าใช้เบรกเกอร์ต่อตรง เลยนะครับ ถ้าจะใช้ก็ต้องใช้เบรกเกอร์ต่อผ่านนะครับ เดี๋ยวเราเสียบไฟพอเราเสียบไฟปุ๊บมอเตอร์จะหมุนทันที นะครับแต่ถ้าเราใช้แบบเสียบตรงมันจะกระตุกมอเตอร์นะครับ นี่นะครับเวลาเราเสียบไฟ นะครับยี่สิบสี่โวลต์ เรา test ไฟยี่สิบสี่โวลต์นะครับให้ดูอีกทีหนึ่ง นะครับ ยี่สิบสี่โวลต์ลบบวก นี่นะครับลบ บวก ยี่สิบสี่โวลต์เต็มนะครับ เราต้อง ตัวนี้เวลาปรับนะครับห้ามปรับแบบนี้นะครับอันนี้ช่างปรับได้นะครับถ้าไปโดนไขควงสกุไลนี่นะครับอาจจะโดนไฟช็อต เราตั้งให้เป็นยี่สิบสี่โวลต์ เป๊ะๆเลยนะครับ ยี่สิบสี่โวลต์ ปลั๊กออก เสียบปลั๊ก นะครับ นี่นะครับ ก็ใช้งานได้แล้วนะครับสำหรับตัว power supply ขนาดยี่สิบสี่โวลต์ยี่สิบแอมป์ หนึ่งร้อยวัตต์อ่า หนึ่งพัน วัตต์นะครับตัวนี้ หนึ่งพัน วัตต์ นะครับ เราก็เทสก่อนนะครับแล้วเราก็ จะนำไปลงกล่องแปะประกันนะครับเอาประกันมาเลย ครับ ทุกตัวเราจะต้องเทสก่อนเสมอนะครับเพื่อ ระยะทางมันไกลนะครับเวลาเราไปส่งไปไกลๆก็ถ้ามันมีปัญหามันเสียอะไรขึ้นมามันก็เสียเวลานะครับ ถึงจะรับประกันก็จริงนะครับแต่ไม่เทสก่อนอันนั้นก็ถือว่าผิด ผิดผิดวัตถุประสงค์ของกลุ่มนักประดิษฐ์นะครับ สายไฟท่านต้องไปหาเองนะครับเราไม่ได้ แถมหรือว่ามีนะครับเราลดส่วนลดราคาเราลดไปแล้ว เราก็ให้ ไปอยู่ในนั้นนะครับ พอสายไฟ บางท่านต้องการใช้สายขนาดยาวใหญ่เล็กขนาดไหนก็ตามสบายเลยนะครับ ตรงนี้สติกเกอร์นี่จะเป็น คิว อาร์ code นะครับ ท่านสามารถที่จะถ่าย คิว อาร์ code ไปได้นะครับ ในเวลาที่ท่านต้องการที่จะดูรายการการเคลมสินค้าหรือจะดูติดต่อเรานะครับ ตรงนี้เราติดตรง นี้นะครับ ประกัน เราจะติดไม่ให้หลุด นะครับ ถ้า คิว อาร์ code ตัวนี้หลุดหรือประกันตัวนี้หลุดเราก็หมดประกันนะครับ ท่านสามารถที่จะ ถ่ายได้นะครับ เดี๋ยว นะครับ เดี๋ยวเราลองมาดู การถ่าย คิว อาร์ code นะครับ เราก็ตั้งไลน์ไปที่เพิ่มเพื่อนนะครับ คิว อาร์ code แล้วก็ ตั้งถ่าย คิว อาร์ code ไว้นะครับ แล้วเราก็หันตัวนี้มานะครับ เพื่อถ่าย คิว อาร์ code นะครับ นี่นะครับ เอ็ม ซี อี Robo Group นะครับ ขึ้นแล้วนะครับ เราก็สามารถพิมพ์สอบถามได้นะครับ ถ่าย นะครับ สอบถามนะครับ ตรงนี้เขาก็จะบอกว่า ดู การทดสอบใน YouTube ต่างๆนะครับ กด ลองกด อื่นๆดูนะครับ นี่นะครับ ก็เท่านี้นะครับสำหรับการรีวิว ตัว power supply ขนาด ยี่สิบ วัตต์นะครับ ศูนย์ถึงสี่สิบห้า โวลต์ ศูนย์ถึงสี่สิบแปด โวลต์นะครับ ตัวนี้เราสามารถตั้งไฟให้นะครับ หก โวลต์ สิบสอง โวลต์ สิบสามจุดแปด สิบหก ยี่สิบ ยี่สิบสี่ สามหก สี่สิบแปด นะครับ แล้วแต่ที่ท่านจะสั่งมา หรือท่านจะไปปรับเองก็ได้นะครับ ขอให้เป็นผู้เชี่ยวชาญผู้ชำนาญในการปรับนะครับ เพราะว่าตัวนี้ปุ่มเล็กมากนะครับก็ขอบคุณมากครับสำหรับทุกท่านที่สนใจนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด กระดิ่งกดติดตามให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ